ฝ่ายน้ำเงินก็ เรือ
โอเคที่ส่งหนังสือถึงท่านนายกไว้ เรื่องอุปกรณ์มวยใช่ไหม
ได้เลยนะ
เออในวันที่สิบสามกรกฎาคม
ได้ นะครับ
รายการใหญ่ก็จะไปมอบกันที่นั่น
จำไว้นะ
เออ
นะครับที่โรงเรียนลาลูน่าวันที่สิบสาม
ครับ เออโอเค
อุปกรณ์ที่บางเอกขอไว้
โอเคขอไว้เออ
นะ ที่ลาลูน่ารายการใหญ่เลย เราบอกอย่าลืมนะ แล้วก็ สิบสามรายการใหญ่ แต่บางเอกขอไว้ที่รายการสิงห์ ในหน้าสามารถนี่ไปหมดเลยทุกพื้นที่นะที่โม นะครับ เอาเลยครับ เอาเลยครับ
เป็นผู้ปีศาจนะ ขวาทั้งคู่ โอ้โหดูหน้าเหมือนการ์ตูนเลย
แม่ลอยหน้าลอยตา
เออ ลอยหน้าลอยตาโอ้ย
แม่เอา
เห็นชอบวิ่งสู้ฟัดนะ
เอา
วิ่งสู้ฟัดนะล็อกล็อกแล้วก็ซัดโอ้โหโดนเข่า ล็อกตีติดตี
นี่ ตาเล็กรถถังเล็กเลย รถถังเล็กในหน้าสามารถแม่ทุกพอกัน ตุ๊กตาทองเอาเลยครับแม่แข้งขวาแม่ทุกใหญ่เลย แม่ทองนะครับกำลังเอกเป็นทีฟรี เดินช่องเข้าหาเลยครับตุ๊กตาทอง
ชื่อเพราะเราตุ๊กตาทอง
ชื่อดีนะ
ตุ๊กตาทอง
แม่น้ำเงินนี่เพชรดำเพชรดำแข้งจัดจ้านนะ
เออเพชรดำเพราะ ไม่ต้องไปที่เพชรดำเยอะมาก
เยอะ
เยอะมากเพชรดำ อ่ะกรรมการแสดงว่าโชว์กันโชว์กันมาแน่แน่แน่เพชรดำเพชรดำ นี่เลย ว่าอย่างนี้จะได้ไม่ยกได้ ลองลอง เอาอย่างนี้ เอาขอขอขอ โอ้โห อย่างนี้ โอ้โห เรื่องเต้าเลย
โอ้โหเสียงหู นี่จะลงมาลงมาแล้วนะครับคนควายโอ้ออกมาหมดได้ดีนะครับพี่น้องนะครับ เอาขอบคุณพี่น้องนะครับวันนี้
มาเช็ดมาเช็ด เราเช็ดเราเช็ดเราเช็ดดึงฐานเข้าไปอีกดึงฐานเข้าไปอีกเออเวลาให้น้ำมันจะได้ไม่กระชอกออกไปข้างนอกเออดึงฐานเข้าไปเยอะๆเลย
ครับ ครับ ชาติมันฟ้าออกมาหนอกเลยก็ได้นะครับที่เห็นว่า
บางยุบบางยุบแรกพี่เลี้ยงอะนุ
เออ
นั้นพี่เลี้ยงให้จบกับบางยุบออกมาตัวเดียว
กับเรือของบางยุบแล้วกับพี่น้องนะครับอ่านี่นะครับคือว่าบ้านนี้ด้วย
เออ นี่นี่นี่ถ้าวันไม่ไป
อย่างผม งานเมฆยาว
อ่ะ
เมฆยาว
ครับ
ครับ
นี่
บางอีกมา
เออ
มาไม่เป็นบางอีกนะครับบางยุบเล็กนะน่าจะที่พ่อนะครับ เปเล่กับพี่น้องอันนี้มวยดัง ผักไทยเรา
นี่ได้ของบาง
ทุกยอดของประเทศไทย
บางมองจะกองไม่ห้าเลยเอาอ่า
เออนะในปัจจัย
อ่ะ
มาไปไม่รู้
ไปต่อเลยครับยกที่สอง
ครับ
เอาเลยครับเพชรดำฝ่ายแดงครับตุ๊กตาทองน้ำเงิน เอาครับแม่ล็อกล็อกกลางเลย เอาครับแม่ มีผู้แข็งแรงมาช่วยเลยครับวงในเนี่ย เอาดับโต้แข้งครับ ตุ๊กตาทองล็อกมาเด้งเอาเลยครับ แม่แก ออกนิ่งๆนะทางฝั่งตุ๊กตาทองเนี่ยออกนิ่งๆเด้งมา อ้าวศอก ล็อกมาเด้งไปทีเอาเลยครับ ตุ๊กตาทองโอ้ยแม่ ล็อกด้วยแข้งครับ ยกขึ้นมาว่ากันใหม่อ่าโต้แข้งไปทันที ขยับ แข้งมาแล้วไม่โดนครับโต้โต้ไม่โดนแข้งของตุ๊กตา แต่แก ดูปักหลักเลยนะครับ แล้วก็ออกนิ่งๆทางฝั่งตุ๊กตาทอง ล็อกมาใน ใน ตีไม่ได้ครับยังไม่ถนัด ขยับไปทีนึงเพชรดำ เอา เอาเลยครับแต่ ใน ว่าว่าเป็นของเพชรดำครับ ใน ตุ๊กตาทอง เดินเข้าหา แล้วก็ที ที แล้วครับ ยกครับในยกที่สอง
ครับหมดยกที่สองครับพี่น้องได้ออกอาวุธจากฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงินนะครับ ร้อยครับพี่น้องร้อยนะครับต้องขอบคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านสุพิษพิทักษ์ธรรมอธิบดีกรมฝนหลวงการบินเกษตร นะครับและท่านผู้ว่าสมเด็จกรมเที่ยว ดำเนินงานโดยคุณศักดาชวนรัตน์กับรวมบ่อเพชรขาดเชือกกับพี่น้องสุดยอดอาจารย์
บายใจ
บายใจ
บายใจบายใจ
ครับ
เอ็นพี่น้องมีรอยยิ้มและบายใจ
อ่า
เขาเรียกว่าผู้ว่านี่ผู้ว่าเขาตื่นแกรู้หมด
ครับ
พื้นที่ตรงไหนต้องอยู่ตรงไหน
อ่า ครับ
แล้วก็ได้
เนี่ย
ท่านอธิบดี
ครับ
ท่านอธิบดีนี่ก็มีความผูกพันพี่น้องในพื้นที่หมดเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ครับ ผู้ว่ากับคนสงขลาเรา
นี่ก็น่าเดี๋ยวมา ครับ
ติดบดีกับคนสงขลา
คนตรงกลางนะ
อ่าได้เห็นความสำคัญนะครับได้มีสนามให้กับน้องลูกหลาน
ครับ ใช่
การไปยาเสพติดนะครับเนี่ยนะครับพี่น้องนะครับขอบขอบคุณหมอแพทย์ด้วยดำเนินเรื่องการ
ครับ ต้องขอบคุณ
นะครับ
อันนี้ก็มีไอเดียเข้าความคิดมั้ง
ครับผม
ความคิดโครงการเนี้ย
อ่า อ่า
โครงการมวยรางยามวยวันฟันลุก อ่ะว่ากันต่อ
ครับ
ยกสุดท้าย
เกียรติอำนาจวันนี้มาชุดใหญ่เหมือนกัน ค่ายมวยเกียรติอำนาจอาบนเวทีต่อเลย ยกที่สามนะครับยกสุดท้าย ก็ยังเป็นเกมนอกกับในเหมือนเดิมนะฮะ นอก เดินแล้ว
กองเชียร์กองเชียร์สบายใจนะฟังเสียงเชียร์แล้วโอ้โห แกนี่ต้องหนึ่งเลยเนี่ย
เดินต่อแข้งขวา
ลองอีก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 
เป็นฝ่ายเดินเก็บเข้าหาตุ๊กตาทอง เอาเพชรดำแก้ไป นะครับ ไล่แต่ไล่ตะปบเลยครับ
คุณจะหนีไปไหนอ่ะ เอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เพชรดำบอกจะหนีผมจะหนี รับมาจะไปไหนตีได้ไหม เทเลยครับสัญญาแข็งดี เดินต่อครับตุ๊กตาทองโอ้โหแข้งไม่โดนโดนดักด้วยแข้งดี แข้งแต่ ยกถูกได้เลย ทางฝั่งของเพชรดำ เอาเลยครับใน ในมาอีกแล้ว รับใต้ปี แม่ดูเข่าครับ ในไม่โดนเข่าเลยครับ เนี่ยครับ เอา พับนอก แต่แกน็อกแล้วแกทุบหัว ทุบหัวใต้จักรแลเลยโอ้โห ลงทันที ลงทันทีเลย เออ นี่แข้งขวาอ่ามีลื่นครับไม่ได้โดนอาวุธเลยครับมีลื่นตัวเองครับ
อันนี้ลื่นอันนี้ลื่น
อ่ะ ยัง ไม่ออกครับเพชรดำ หมดยกครับหมดยกสุดท้าย
โอ้อาจารย์ ออกอาวุธกันเต็มที่
รอผลผล
เอ้ยผู้อื่นไม่แย่กับกองเชียร์กันหลังโอ้โห สุดยอดครับพี่น้อง นะครับโอ้
กรรมการปัญญารับไปคะแนนแล้ว
ครับ
ไปที่นะ ตุ๊กตาทองแลน่าสามารถ
ครับโอ้โหพี่น้อง